เราตักเรามือเรามือเพื่อน
ตักเรามือเรามือเพื่อนมือเราตักเรามือเรามือเพื่อนมือเราตักเรามือเรามือเพื่อน
มือเราตักเรามือเรามือเพื่อนมือเราตักเรามือเรามือเพื่อน
ตักเรามือเรามือเพื่อนมือเรา
ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเลยเชียว เมื่อเจอกันเรารักกันผูกสมานไมตรียิ้มให้กันทีไรสุขหัวใจเต็มปีอาคุณจาพาดีสวัสดีเพื่อนเธอ อ่าเอานะ ได้นะ
ลุกเลยค่ะลุกเลย
ที่คอย
คิดถึงเธอมานาน โอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันงวยงง
กองพันที่สี่
ปลา อาฉันจะวิ่งวิ่งไปให้เหมือนหมา อาฉันจะมาทำท่าให้เหมือนลิง ฉันจะบินบินไปได้ดังนกบินรอบๆเลยบินรอบๆเลย ฉันจะบินบินไปได้ดังนกอาฉันจะว่ายเวียนวนให้เหมือนปลา ฉันจะวิ่งวิ่งไปให้เหมือนหมา อาฉันจะมาทำท่าให้เหมือนลิง ปรบมือให้กับทั้งสี่สปีชีส์ค่ะ อาฉันจะว่ายเวียนวงให้เหมือนปลา ฉันจะวิ่งวิ่งไปให้เหมือนหมา อาฉันจะมาทำท่าให้เหมือนลิงยันยียันเยายันยียันเยาแล้วปักกระเป๋ายิงชุบชุบอ่า ชนะยัง
เป็นคนยัง
เป็นเป็นเป็นลิงแล้วเป็นลิงแล้วกลับไปนั่งเลยค่ะชนะแล้วเป็นลิง เป็นอะไรคะ เป็นปลาเป็นม้าแล้วใช่ไหมม้าอยู่ไหนคะอันนี้ชนะยังไปลิงแล้วครับไปลิงแล้วครับโอเคเปลี่ยนสปีชีส์ไปเรื่อยๆโอเค สงสารนก ไปแล้วใครจะได้เข้าไปนั่งฉันจะวิ่งวิ่งไป
ฉันจะวิ่งวิ่งไปเหมือนหมา
อันนี้เป็นลิงใช่ไหมคะ
แล้วฉันจะมาทำท่าเหมือนลิง
ช่วยทำท่าเป็นลิงด้วย ช่วยทำท่าให้เหมือนลิงด้วย
ยันยียันยาวยันยียันยาวเราปักกระเป๋ายิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ชอบมากเลย
ลิงนี่มันเกาที่เดียวเลยเหรอ
ไม่ชอบม้าตัวนี้มากเลยอ่ะ
ควบตลอด
ควบมากเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฉันจะบินบินไปในดังนกฉันจะว่ายเวียนวนในเหมือนปลา ฉันจะวิ่งวิ่งไปให้เหมือนหมา ฉันจะมาทำท่าให้เหมือนลิงยันยียันเยายันยียันเยาแล้วปากกระเป๋ายิงชุบชุบอ่า
อ่าได้แล้วนะสำหรับแต่ละสายพันธุ์
โอเค
ผู้ที่อันนี้คือผู้ที่แพ้และผู้ที่ชนะ
เดี๋ยว จะเป่าถึงเช้าไหม ใคร โอ้ยพ่อมึงใครแพ้ ผมแพ้ก็ลุกขึ้นยืนสิครับ เดี๋ยวหันมาแป๊บเดียวไหนใครที่ยังไม่ไม่ได้นั่งออกมาข้างหน้ากองตัวเองเลยค่ะ
แล้วทำปากอ้า แล้วเราก็มาโป้งชิงชิงชิงโป้งโป้งชิงอ้าชิงชิงโป้งโป้งชิงชิงชิงโป้งโป้งชิงปะลงปะลงปะลงโป้งชิงอ่าง่วงนอนแล้วเราก็มาหักมือ หักมือแล้วเราก็มาหักขา ใส่หัวใส่เอวไปมา ใสายหัวใส่เอวไปมา แล้วทำปากอ้า
ปากอ้าปากอ้า
แล้วเราก็มาโป้งชิง
ชึงชึงโป๊ะโป๊ะ
ชิงชิงโป้งโป้งชิงอ้าชิงชิงโป้งโป้งชิงปะลงปะลงปะลงเออไม่ลง
ชึงชึงโป๊ะโป๊ะ
<laughs> ติดคอแล้วไม่ลง อ่า ทีนี้ให้ทุกคน จับคู่สองคนครับ
ค่ะ
จับคู่กันหันหน้าเข้าหากันครับ
จับคู่กันจับคู่กันก็